เพื่อนมากินข้าวผัดกัน นี่จ้าผัดร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะใส่ไข่แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็แตงนะคะ นี่จ้าอันนี้ของหลานจะไม่มีแตงไม่มีผักนะคะ กินข้าวผัดยามบ่ายจ้าเพื่อนอร่อยนะคะมากินด้วยกันจ้า อืม อร่อยมากเลย ข้าวผัดใส่ไข่อร่อยจ้ะ ลูกกินเลยลูกเออ ช้อนตักค่ะเร็ว นี่มีแตงด้วยนะคะ อร่อยค่ะมากินด้วยกันจ้า ข้าวผัดไข่ไข่ เขือเทศ อร่อยอร่อยค่ะ ข้าวผัดจ้า กินเลยหนูเจ้าอร่อย อร่อยไหมคะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันจ้า